Diana and Roma. ลูกกวาดของฉัน
ลูกกวาด อืม
นามา
ฉันอยากได้ลูกกวาด
มันของฉัน
อืม โอ้ เธออยากได้แทมโปลีนไหม
แทมโปลีน
ฮ่าอืม โอ้ ว้าว นั่นมันอะไร รู้แล้ว ไดอาน่าช่วยด้วย
ลูกกวาดของฉัน
ลูกกวาดอันนี้ไม่อร่อยอือ
อามาลึกกึกกึ๋ย
ฮะ เย้ แทมโปลีนอันที่สอง
เย้ แทมโปลีนอันใหญ่
ลูกกวาดต่อไป อืมเอ้า เอ้าไม่ลูกกวาดอันนี้ไม่อร่อยอะ ไดอาน่า
นามา อีกแล้ว อามาลึกกึกกึ๋ย
ว้า แทมโปลีนอันต่อไปสำหรับไดอาน่า
ต่อไปเหรอ เย้เย้ เย้
โครงกระดูก มา อืม นั่นอะไรนะ ไม่ ไดอาน่า
โนมา อ้าวไม่ ฉันกลัว
สุดยอด ลูกกวาดนี่สุดยอดไปเลย
ถ้ามีแทมโป ลีนอันอื่นไหม
มาเร็ว ลูกกวาดโดนัท อะไรนี่มันสำหรับผู้หญิงไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่สำหรับฉันไดอาน่า
อ้าวรอมารอมา
อ่า ขอบใจไดอาน่า ฉันไม่อยากได้ลูกกวาดอีกแล้ว ไดอาน่าฉันหิวข้าว
ฮะ ไม่มีปัญหา รอเดี๋ยว
อยากกินพิซซ่า
พิซซ่าของโรมา
อาหารอาหารอาหาร
มาแล้วมาแล้ว กินให้อร่อย
ฮะ พิซซ่า พิซซ่าจริงๆเหรอ ไดอาน่า
ฮะเกิดอะไรขึ้น
นี่ไม่ใช่พิซซ่านี่มันขนม
อะไรนะ
ว่าไง ฉันหิวข้าว
รอเดี๋ยวนะ
ฉันอยากกินฮอทดอกอือหือ
ฮอทดอกโอเค ง่ายนิดเดียว นี่ไงฮอทดอก
อืมฉันรักฮอทดอก อ้า นี่มันขนมฮอทดอก
อ้า อือฮึ หรืออยากจะกินวาฟเฟิลล่ะ
โอเค
อือฮึ
ฉันชอบวัฟเฟิล
รอก่อน
ว้าววัฟเฟิล
วัฟเฟิลวัฟเฟิลวัฟเฟิล
ฮะ นี่วัฟเฟิลเหรอ นี่มันขนมวัฟเฟิลนี่นะ
ขนมเหรอ ขอโทษนะโรมา
ฉันอยากกินข้าวแล้ว
อืมอ่ะหรือว่าซูชิ
ซูชิเหรอ อ่าซูชิ โอเคโอเค ซูชิซูชิซูชิ
หวัดดีขอสั่งซูชิหน่อย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ซูชิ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  ซูชิ
ฮะ ซูชิของจริงเหรอ นี่มันขนมอีกแล้ว
อ้าวไม่
ฉันชอบขนมซูชิ แต่ฉันหิวข้าวแล้วหรือว่าแฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์เหรอโอเค เป็นขนมเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ฉันไม่อยากกินแล้วฉันอยากดื่มโค้กดีไหม
ฉันมีโค้ก โค้กสำหรับโรมา นี่ไงโค้ก
นี่มันโค้กเหรอ ฮะนี่มันขนม
ไม่ไม่ โอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ฉันหิวแล้ว
ฉันทำแต่ขนมทั้งนั้นเลย ไดอาน่าไดอาน่าไดอาน่า
ดู
ลูกกวาดไหม
ค่ะ ลูกกวาดลูกกวาดลูกกวาด ว้าว อืมไม่ใช่ลูกกวาด
อยากได้ลูกกวาด
ว้าว
ลูกกวาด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  ลูกกวาด
หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ลูกกวาด ไม่ ไม่ ไม่
อยากได้ลูกกวาด
อ้าว อ่ะฮะ ลูกกวาดลูกกวาด ลูกกวาด
ลูกกวาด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  ลูกกวาดเหรอ
ไม่
ไดอาน่าอย่าร้อง นี่นี่ ลูกกวาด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 
ดูสิ ลูกกวาด ดูดีจัง ลูกกวาดลูกกวาดลูกกวาดค่ะ
ใช่แล้ว
ต้องเป็นลูกกวาด ลูกกวาด ลูกกวาดล่ะ เย้ บายบาย ไอศครีมของฉัน อยากกิน อันนี้ ว้าว ฮะ ไอศครีมหายไปไหน ฮะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ ฮะ อือหือ ฮะ ไอศครีมของฉัน ขอโทษ อันต่อไป ว้าว ว้าว ไอศครีมหายไปไหน พ่อจ๋า
ขอโทษ
ไอศครีมนี้ของหนูเท่านั้น ไอศครีมอร่อย นี่มันอะไร ไอศครีมหายไปไหน แม่จ๋า
ฮะ
ของหนูนะ
แม่ชอบไอศกรีมโมจิ
โอเค ไอศกรีมนี้ของหนูเท่านั้น ฮะไม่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  ไอศกรีมของฉัน ฮะ
ฮะ
ไอศกรีมของฉันนี่นา
ไม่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 
ไม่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 
ไอศกรีมของฉัน ฮะ ว้าว
ไอศครีมของเธอ
เย้ ว้าว ดีใจจังเลย
ฉันชอบสปาเกตตี้
ฮะ ขนม
ฮะเฮ้ย ไม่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 
เกิดอะไรขึ้น
ทำความสะอาดห้องหรือยัง
ฮะรอแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้ว ขนมฉันล่ะ อืม
ขอหมากฝรั่งอีก
ฮะ ขนม
เฮ้ย ไม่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  ล้างจานด้วย
โอเค เสร็จเรียบร้อย
นี่ขนมสีเงินเหรอ อืม
ว้าวโรมาขนมสวยจัง
นี่ ไม่ไม่ไดอาน่าทำความสะอาดโซฟา
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบขนมสิบชิ้น
ขนมเหรอ
ฮ่า ไดอาน่า โอ้อือหือ ไดอาน่า อยากกินขนมเหรอ ไดอาน่า
ขนม โอ้